ประสบการณ์ตรงนี้นะคะบอกต่อแบ่งปันกับเพื่อนๆที่ยังมี ปัญหาสุขภาพของตัวเองแล้วยังหาไม่เจอหรือนะคะเจอกับผลิตภัณฑ์มาหลายๆผลิตภัณฑ์แล้วนะคะไม่สามารถไม่ช่วยอะไรเราได้เลยนะคะวันนี้นะคะพี่อ้อยมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพนะคะซึ่งนะคะเป็น เกรดพรีเมียมจริงๆนะคะสารสกัดที่บรรจุอยู่ในซองนะคะแม้ กระทั่งกาแฟนะคะสารสกัด22ชนิดที่อยู่ในซองกาแฟซองนี้นะคะเพื่อนๆอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะในกาแฟหลายๆกาแฟนะคะที่เพื่อนๆเคยดื่มเคยกินนะคะ ในความเหมือนที่แตกต่างวันนี้นะคะท้าให้ลองค่ะท้าให้ลองในความเหมือนที่แตกต่างท้าให้ลองกล้านะคะกล้าเอาตัวเองนะคะเอาตัวเองเอาประสบการณ์การใช้การดื่มการกินของครอบครัวตัวเองนะคะเป็นสื่อนะคะเป็นตัว เครื่องไม้บ่งบอกถึงว่าถ้าได้ดื่มได้กินผลิตภัณฑ์ของแม่มดแล้วนะคะคุณจะรู้ถึงความแตกต่างในความเหมือนที่แตกต่างกล้าท้าให้ลองนะคะกล้าท้าให้ลองเพื่อนๆค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีนะคะมีห้ากินผลิตภัณฑ์ทุกๆอย่างมีห้ากินมีผักมีพืชผลไม้ทุกๆอย่างในธรรมชาติมีค่ะถ้าคุณห้าถูกถ้าคุณห้าตรงนะคะแต่วันนี้นะคะ ถ้าคุณมีอะไรก็ตามที่คุณไม่ต้องไปห้าเราได้เอามาบรรจุอยู่ในซองเดียวแล้วนะคะมีสารสกัดที่มีสรรพคุณนะคะที่มีสรรพคุณช่วยนะคะช่วยหลายๆอย่างหลายๆโรคหลายๆชนิดนะคะมีให้เรา อยู่ในซองเดียวแล้วคุณจะไปหาพืชจากที่ไหนที่เขามีสารตกค้างที่เขาหาแล้วมันไม่ครบอะนะมันไม่ครบแต่วันนี้เราได้เอามาไว้นะคะอย่างเช่น ไฟเบอร์นะคะมีสารสกัด17ชนิดมีเท่ากับผักผลไม้รวมอยู่ในนั้นเท่ากับผัก5กิโล เพื่อนๆค่ะ5ได้5กิโลแล้วเพื่อนๆกินได้ไหมกินได้ครบไหมวันหนึ่งกินโลก็ลูกนึงกินไม่ครบกินไม่หมดใช่ไหมกินส้มโลนึงก็กินไม่ถึง